สวัสดีค่ะ วันนี้พามาอัปเดตบอนสีนะคะ วันก่อนที่ได้ถ่ายให้ชมกันนะคะ เดี๋ยววันนี้มาดูนะคะ ว่ามีต้นอะไรบ้าง ต้นนี้ นางสุชาดานะคะ ดูความสวยงามของเขานะคะ ตอนนี้ได้4 ใบแล้ว เดี๋ยวเลื่อนกระถางก่อน4 ใบแล้วนะคะ ตอนนี้ นางสุชาดาเขามีสีสวยงามนะคะ สีสวยงามมาก สะดุดเลยเจอนำโชคมาสะกิดอ่ะ นี่ค่ะ แล้วก็เท้ารำไพ เท้ารำไพตอนนี้ต้นเขาก็แข็งแรงแล้วนะคะ ความสวยงาม การป้ายของใบนะคะ สวยงามนะคะ วันนี้ก็จะให้ดูหลากหลายต้นหน่อยนะคะ นางไหมของเรานะคะ ต้นโตแล้วนะคะ ตอนนี้สวยงามจริงๆค่ะ มีหลายต้นนะคะ นางไหม เดี๋ยวถ่ายให้ชมต้นนี้นะคะ ต้นนี้คือ พระยาพันวังนะคะ คลิปก่อนนะคะ เคยถ่ายลงให้ได้ชมกัน แต่ว่า พูดชื่อผิดนะคะ จริงๆจำได้แต่ว่า พูดชื่อผิด เป็นพระพันวษาจริงๆ เป็น พระยาพันวังนะคะ ต้นไม้ในตำนานเนาะเป็น จระเข้นะคะ จะมีคู่กันนะคะ เท้าพันตาพระยาพันวัง ต้นนี้คือ พระยาพันวังนะคะ ใบของเขาก็จะมี กระดูกใบก็จะเป็นสี ออก จะว่าขาวก็ไม่เชิงนะคะ ออกเทาๆนะคะ แล้วก็มีขอบใบสีเขียว เดี๋ยวถ้าเขาต้นโตมากๆนะคะ ทรงพุ่มโต จะลองเอาออกไปไว้นอกตู้ จะเลี้ยงนอกตู้ดูนะคะ จะเอาไว้ตามใต้ต้นไม้ว่าเขาจะ เจริญเติบโต สวยงามมากขนาดไหนนะคะ จริงๆเขาเป็น บอนสีที่มีใบใหญ่เหมือนกันนะคะ ก้านใบก็จะสูง มีใบใหญ่นะคะ ดูความสวยงาม ของเขา พระยาพันวังนะคะ เป็น จระเข้นะคะ นี่ค่ะ ส่วนนี้ก็นางไหมของเรามีหลายต้นนะคะ เดี๋ยวให้ดูต้นนี้นี่ค่ะ ต้นนี้ กางใบออกมาเต็มที่แล้วนะคะสำหรับองคุลิมานเห็นไหมคะ ถ้าเขามีการเจริญเติบโตเต็มที่นะคะ ใบเขาก็จะแดงจริงๆแดงเข้มเลยนะคะ แดงเข้ม แต่ตอนนี้ก็ถือว่าการเจริญเติบโตยังไม่เต็มที่นะคะ ถือว่า เป็นหนุ่มเป็นสาวนะคะ แต่ ยังไม่เต็มที่เท่าไหร่ก็จะประมาณนี้เนาะ ส่วนต้นนี้ เคยถ่ายให้ได้ชมกันแล้วนะคะ ก่อนนู้น แต่ว่าใบเขา ทิ้งใบนะคะ มีเหลือแค่นี้แหละค่ะ ตอนนี้ นี่ก็หลอดออกมาใหม่นะคะ แต่ว่ารู้ไหมคะ นี่จะถ่ายให้ได้ชม เขามี หน่อขึ้นมาแล้วนะคะ รู้สึกจะ3หน่อนะคะ ศรีบุรีรัมย์นะคะ ต้นนี้สีชมพูนะคะ ส่วนต้นนี้ก็ศรีบุรีรัมย์เหมือนกัน ดูนางไหมก็มี หลายต้นอยู่นะคะ ต้นนี้ก็จะเป็น หนุมาน เข้าเฝ้านี่ค่ะ ตระกูลหนุมานก็จะปลูกไว้ใกล้กัน ต้นนี้ก็ หนุมานอมพลับพลา ต้นนี้ก็กุมภกันนะคะ มาดูใบสีขาวๆนะคะ เอามาสีชมพูนะคะ สีชมพูแบบนี้ แต่อยู่กับ เรานะคะ อยู่บ้านมานี่สตอรี่ นี่ค่ะ สีขาวมาเลย กระดูกใบสีชมพูระเรื่อนะคะ ใบนี้ นี่ค่ะ อาจจะหน้าฝนไม่ได้เจอแดดหรือเปล่าเลย ไม่ออกสีชมพูให้ แต่ขอบใบก็สีเขียวนะคะ ใบใหญ่มาก ถ่ายให้ได้ชมกันนะคะ ถัดมาก็จะเป็น ม่วงมงคล ม่วงมงคลนี่ก็ ยังไม่เห็นหน่อเขานะคะ แต่เอามาก็ใบอยู่ได้ประมาณ3-4 ใบ ใบที่5นี่ก็เริ่มทิ้งใบแล้วนะคะ นี่ส่วนต้นนี้ จอมทัพได้มาจากร้านมารีบอนสีนะคะ เขาให้มาเนาะ นี่ได้มา กำลังจะโตแล้วนะคะ จอมทัพ ส่วนต้นนี้ก็ซื้อมานานแล้วนะคะ เขาบอกว่าเศียรพญานาค นี่ค่ะ คล้ายๆพญานาคราชนะคะ แต่ไม่แน่ใจว่า เขาชื่ออะไรเห็นร้านเขาบอกมาเนาะว่าเป็นเศียรพญานาคแล้วก็ตามคน ขายล่ะค่ะ ต้นนี้นะคะ ทอแสง ทอแสงจริงๆถ้าเขาสวยเขาจะเป็นใบสีชมพูหวานเลยนะคะ แต่ตอนนี้ ยังได้แค่นี้นะคะ ตอนแรกก็สีชมพูไปไปมาๆก็ ออกมาล่าสุดก็หน้าเขียวนะคะ นี่ค่ะ ส่วนต้นนี้ดูเขา ก้านไม่แข็งแรงนะคะ ไกลทองประเสริฐ ตอนนี้ราคาก็ไม่แรงนะคะ แต่ว่าก็เลี้ยงยากเหมือนกันนะคะ ดูสิคะ ล่มระเกะระกะ ดูใบเขาจะทิ้งใบ จริงๆต้องใช้ไม้ค้ำละ นี่ค่ะ ถ่ายให้ดูที่สวนเนาะ ถ่ายให้ดูที่บ้านมานี่สตอรี่ว่ามีต้นอะไรบ้าง ก็ประมาณนี้แหละค่ะ ตู้นี้ก็เป็นไม้ ที่ราคาหลักร้อยนะคะ ต้นนี้ก็ มารอลุ้นกันว่าเขาจะออกมา สี เหลืองไหม ศิลาหุ้มทองเขียว นี่ค่ะเพิ่งซื้อมา เนาะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ อย่าลืมนะคะ ติดตามชมคลิปต่อไป สวัสดีค่ะ